ดาวสู้ ดาวหนักปะ อวยยศ อวยยศค่ะ อย่านะยาวขาเดียวนะสองขา นั่งแบบชิลๆแบบ สบายอ่ะ นั่งแบบเชิดๆใครเรียกก็ไม่ได้ นั่งแบบเชิดๆใครเรียกก็ไม่ได้ เยี่ยมจริงๆแต่ว่า
ทัดดาวมาแล้วนะคะ วันนี้มาให้กำลังใจเพื่อนๆ เออมา มาเชียร์พู่กับเตย
ยังไงคุณแอ็กเลยปะลูกหลานวิ่งเลยโอ้โห เดี๋ยวว่าให้หนูไงหนูสวยเขาชอบแบบเฮ้ยเชียร์ดิ ไม่ยอมเหรอ เออแอ็กเลยโอ้โหแอ็กเลยแอ็ก
คุณหมอ ผ่าหนูยังไงทำไมหนูออกมาได้อย่างนี้